โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ภายในของเจ้า GTR R35 แล้วเนาะ โอเค ไปฟังเสียงกันนะครับ ดู พุ่งโคตรเดือดอะ นะครับ ขอ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ผมบอกเต็มให้ดูนะครับ นี่รถเดิมนะ คันนี้รถเดิมนะครับ ผมยังไม่ได้แต่งยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เดิมๆออกมาจากโชว์รูมเลย ออกมาจากโรงงานเลยนะครับ เสียงก็แสบอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปลองหน้ากระโปรงฟังเสียงหน้ากระโปรงกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับ ฟังเสียงข้างหลังบ้างเนาะ โอ้ backfire ว่ะ ใครชอบ backfire นะครับ R35 ผมรู้สึกว่า backfire มันออกบ่อยมากเลยนะ ขับมาใช่ไหมครับ แล้วก็ผ่อน เนี่ย backfire เนี่ยออกโคตรบ่อยเลย อันนี้รถเดิมนะครับ ยังระเบิดขนาดนี้ โคตรชอบเลยว่ะ <laughs> โคตรดูอะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปแต่งคันนี้นะครับเป็นลาย Nismo กันเนาะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ขอขับไปบ้านแป๊บหนึ่ง นะครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้เปิด GPS ไปบ้านแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปบ้านกันนะครับ แบ็คไฟดังเข้ามาในรถเลยอะ เดี๋ยวแต่งเสร็จเดี๋ยวลองไปท้าชาวบ้านเขาแข่งดูนะครับเนี่ยข้างทางเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปจัดดูเนาะ ว่าเราจะโหดขนาดไหนแล้วรถเขาจะโหดขนาดไหนนะครับ โอ้โหชาวบ้านชนเลยชาวบ้าน โอ้โหขับรถ กดกับบอทก็สนุกอยู่นะครับกดกับบอทเนี่ยแบบว่า ไปขับจี้จี้ตูดมันอะแล้วมันเหมือนมันจะขับเองอะครับก็ลองดูนะครับลองดูได้เนาะ โอ้ย ชนเลยนะครับเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ โอเคนะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้าน แสนสุขของเราแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอเข้าบ้านแป๊บนึง โอเคนะครับเดี๋ยวเข้าไปจอดหลังบ้านก่อน ภาพโคตรสวยอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปในบ้านเนาะแล้วก็ไปแต่งรถนะครับเดี๋ยวออกมาเจอกันข้างนอกเลยนะครับผม let's go โอเคนะครับตอนนี้เราก็ออกมาจากบ้านแล้วเนาะก็แต่งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปจอดนะในเนี่ยตรงบางแสนเนี่ยเดี๋ยวผมจะจอดแล้วผมจะ ให้ดูนะครับว่าผมแต่งอะไรไปบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวขอเลี้ยวเข้าไปก่อนนะครับ ค่อยๆขับเนาะเดี๋ยวทรายมันลื่นนะครับ โอเค เราจะได้ที่แล้วจอดปุ๊บนะครับเดี๋ยวเราไปดูนอกรถกันนะครับ ประมาณนี้นะครับที่แต่งไปนะก็จะมีล้อนะครับใส่เป็น TE37 สีทองนะครับสีทอง เนาะแล้วก็นะครับ ใส่ชุดแต่งเนาะของ Nismo นะอันนี้ผมมโนขึ้นมานะครับชุดแต่ง Nismo <laughs> แต่ว่าในเกมมันไม่มีแหละ ทีนี้ก็ใส่สปอยเลอร์วิงหลังนะครับตัวนี้ ทำรถเป็นสีด้านนะครับรถสีด้านแล้วก็มี ตัวสติ๊กเกอร์สีแดงรอบคันนะครับเหมือนของ Nismo เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับปั๊มเบรกก็สีน้ำเงินเนาะ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ ที่ผมแต่งไปนะแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับที่เปลี่ยนไปเลยตอนนี้นะครับมีกรองอากาศนะครับเป็นกรองอากาศเลสนะครับ แล้วก็ ตัวเทอร์โบผมใส่เป็น twin turbo เข้ามานะตัวนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนท่อเป็นท่อแข่งนะครับเป็นท่อแข่งเนาะผมใส่แค่3อย่างนี้นะครับ ใส่เกียร์อีกอันนึงด้วยเป็นเกียร์ แข่งเกียร์แข่งโช้คแข่ง กองแข่ง กองแข่งเนาะแล้วก็ ตัว อีกอันนึงก็คือท่อแข่งนะครับ twin turbo นะครับมีประมาณนี้นะครับอยากได้ลายนะครับถ้าอยากได้ลายนี้นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านใต้นะครับได้ให้ด้านใต้คลิปเลยนะครับ เนาะสำหรับลายนะครับถ้าอยากได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับเจ้า R35 คันนี้นะครับว่ามันจะบ้าพลังขนาดไหนนะครับไปกันเลยนะครับ โอเคนะฮะตอนนี้เราก็เข้ามาในรถแล้วเนาะเดี๋ยวผมขอขับออกไปข้างนอกก่อนละกันนะครับไปที่ถนนนะครับ เมื่อกี้เราเข้ามาทางไหนนะทางนี้ใช่ไหมเลี้ยวขวาใช่ไหมโอเค ไปถนนนะเดี๋ยวเราไป ลองกดนะครับกับชาวบ้านดูนะครับ โอ้โห อะไรจี้ตูดโอ้ยแลมโบอะแลมโบจี้ตูดวะยังไงพี่ จอดหน่อยสิลองนี้ลองคุยกันหน่อยดิ ผมจะให้นำก่อนนะ ถ้าเห็นนะครับสังเกตนะครับแลมโบเนี่ย มันขับซิ่งยังวะ โอ้โหโอ้โห วิธีเล่นนะครับสนุกสนุกแบบนี้นะครับก็ลอง ไปขับจี้ตูดบอทดูนะแล้วมันจะขับหนีเราเองนะเราไม่ต้องไปกดท้าแข่งนะครับมันจะขับหนีเราเองอัตโนมัติเลยนะครับ บอทเกมนี้ เป็นแบบนี้นะฮะบอทเกมนี้ ผมว่าดันก็สนุกดีนะดันกับบอทอะลองดูนะครับวิธีการเล่นนะขับไปใกล้มันเหมือนผมเนี่ยไม่ต้องไปแซงมันครับไม่ต้องไปแซงมันเราเอาไว้ขับดันก็พอ ขับดันสนุกสนุกนะฮะ ผมแกล้งมันอะให้มันขับหนีเราเฉยอุ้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 ยเลยเลยเลย รถแรงเกิน ประมาณนี้นะฮะไล่จี้แลมโบเมื่อกี้ สนุกสนุกครับเอาสนุกสนุก ยังไงยังไง ยังไง เห็นปะจะสังเกตนะครับว่ามันเริ่มขับหนีเรานะฮะอันนี้ผมยังไม่ได้กดท้าแข่งนะ เนี่ยดันกับบอทนะฮะ โอ้โอ้โอ้10 ล้อ10 ล้อโอ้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 ตกใจหมดเลย โห ใหม่นะฮะเมื่อกี้ตกใจ10 ล้อฮะ <laughs> เดี๋ยวจี้แลมโบใหม่ก่อนจี้ตูนมันใหม่ก่อน ไอ้นม อุ้ยแล้วมันไปชนอะไรแล้วนะผมไม่ได้ชนมันนะผมเปล่านะ <laughs> ผมเปล่าชนมันนะเดี๋ยวหาบอทใหม่ก็ได้ นะฮะเดี๋ยวหาคันใหม่เอามาจี้ตูนมันดีกว่า เราไปฟังเสียงภายนอกกันนะครับที่เปลี่ยนแต่งอะไรมาใหม่เนี่ยเนาะ ครับจากฝากระโปรงก่อนเลยแล้วกัน นี่ไงนี่ไง R35 เหมือนกันเลย โอ้โอ้ยังไงยังไง บอทมันก็ซิ่งอยู่นะมันแค่ขับหนีผมนะเนี่ย ใครไม่เชื่อฮะลองทำได้นะฮะไปขับใกล้ๆมันอ่ะมันจะขับหนีเราเองโดยที่เรายังไม่ท้ามันแข่งเลย เจออีกคันฮะ35ไหนคันนี้ว่าไง คันนี้เลี้ยวซ้าย ไปด้วยไปด้วย มี3คันป่ะ คันนึงมันหนีไปแล้ว มันขับหนีวะเฮ้ย กลับมาก่อน ปกติแล้วนะฮะภาค4มันจะปิดไอ้บนหัวได้นะ อุ๊ยบอทไม่นายจะชนอย่างนี้ไม่ได้เพื่อน เดี๋ยวฉันรอนาย โอเคเอากับ C8 ก็ได้ยังไงฮะ พี่ไปทางไหนพี่ไปทางไหนผมไปด้วยอ๋อพี่เลี้ยวขวาโอเค สังเกตนะว่าผมไม่ค่อยแซงมันผมไม่อยากแซงมัน เพราะว่าเอาไว้ดันอย่างเงี้ยสนุกสนุก ดูดิดูมันขับเร็วด้วยนะ ผมเลี้ยวซ้ายไม่ได้ดิจอยผมอ่ะเลี้ยวซ้ายไม่ได้ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ขับเล่นมาเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวคร่าวๆของเจ้า R35 กันนะครับ เนาะ โอเคเดี๋ยว ขอขับไปตามทางสบายๆแล้วกันเล่าเรื่อง R35 นะครับ ก็มันจะมี ตัวนิสสันใช่ไหมครับมันจะมีตั้งแต่30เลยนะ R30 33 34 35เนาะ ตัวฮาโกะขึ้นมานะครับตั้งแต่นั้นเลยแล้วก็เจ้า R35 นะครับเนี่ยคันที่ขับอยู่เนี่ย นะครับมันเป็นรถที่ขับเคลื่อน4ล้อนะขับเคลื่อน4ล้อพร้อมกันหมุนพร้อมกัน4ล้อนะครับ2ประตู2ที่นั่งนะครับ ข้างหลังเอาไว้ให้เด็กเล็ก <laughs> หรือว่าคนตัวเล็กๆไปนั่งหรือว่าเก็บของนั่นเองนะครับแล้วก็ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เปิดตัวครั้งแรกในวันที่6ธันวาเนาะปี2007นะครับตัวนี้ ทีนี้ที่ขับอยู่เนี่ย2017นะ ไอ้2020นี่ยังไม่เข้านะครับ2020 2021อะไรเนี่ยยังไม่เข้านะครับ เนาะทีนี้ นะครับ แล้วก็ขายที่ญี่ปุ่นนะครับในประเทศญี่ปุ่นนะเปิดตัวปี2007นะครับขายในญี่ปุ่นก็ปี2008นะครับ โอเคก็ได้รับออกแบบจากชิโร่นะครับนากามุระนะครับมาออกแบบให้เนาะตัว GTR ตัว R35 คันนี้นะครับ ไม่ใช่คันนี้สิรุ่นนี้ ผมยังไม่ได้จัดเลยนะยังไม่ได้แบบยังไม่ยัดเป็นพันม้าอะไรเลยนี่ เปลี่ยนแค่กรองเฉยๆกับท่อเนาะ ครับเจ้า GTR นะครับของญี่ปุ่นเนี่ยมันเทียบชั้นกับพวก Ferrari Lambo Porsche ได้เลยนะกับพวกซูเปอร์คาร์ต่างๆนะครับตัวนี้เทียบชั้นได้เลยนะครับ แล้วก็ในปี 2011 นะครับ ระบุว่า เจ้า GTR นะครับ มีอัตราเร่งที่เร็วที่สุดในโลกนะครับ 0-60 ไมล์ นะครับ แล้วก็โดนสถิติเนี่ยถูกลบไปแล้วจาก Ferrari นะครับ F12 Berlinetta นะครับ โดนไปเลยนะครับ เขาคว้าที่ 1 ไปเนาะ ก็ในปี 2011 นะ เราเป็นไอ้นี่นะครับ เราเป็น แชมป์นะฮะ แชมป์เร่งเร็ว <laughs> ประมาณนี้เอาง่ายๆแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง V6 นะครับ เครื่อง V6 เนาะ VR38 ตัวนี้เป็นเครื่อง 6 สูบเครื่อง 6 สูบ VR38 DETT นะครับ TT ก็คือ Twin Turbo นะ เครื่องเดิมก็มี Twin Turbo มาแล้วนะ จริงเปล่า ลองหาข้อมูลดูนะครับ <laughs> ลองหาข้อมูลดูนะ ลองหามาคอมเมนต์มาพูดคุยกับผมได้ ผมพูดไปนี่อาจ ทุกคนเนี่ยจะให้ฟังนี่แหละ แต่ว่าก็อยากให้ ลอง คิดค้นเพิ่มดูนะครับ เนาะ เดี๋ยวลองฟัง Backfire ดีกว่า เพราะว่า Backfire ตอนนี้ที่ไปแต่งจากไปแต่งมาเป็นยังไง เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ หาที่ถ่ายรูปนะครับผม โอเคเนาะ คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ พาเจ้า GTR เนี่ยมาขับเล่น โอ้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 อยากเบรกก็เบรก อยากดูคันไหนเพิ่มเติมบอกได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองแต่งลายแล้วก็มารีวิวขับเล่นๆชิวๆให้ดูนะครับ เนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ เจ้า GTR R35 ลาย Nismo นะครับ ผมหาที่จอดก่อนนะ ตรงนี้เป็นบ้าน อ่ะ เดี๋ยวแวะเข้าบ้านพักก่อนละกัน โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ